Ding dong! Fuck you.
ณฟาร์มสัตว์ผิดกฎหมายกลางป่าลึกของแอฟริกา คนงานท้องถิ่นถูกนายจ้างผิวขาวจ้างมาทำงานสุดสยอง นั่นคือการถลกหนังสิงโต เพื่อป้องกันอันตรายพวกเขาจะยิงมันให้ตายก่อนลงมือ วันนี้ก็เช่นกันแม่สิงโตตัวหนึ่งล้มลงหลังจากถูกยิง คนงานเดินเข้าไปก้มลงเตรียมจะถลกหนัง แต่คนที่ยืนอยู่ข้างๆสังเกตเห็นว่าดวงตาของมันยังขยับอยู่ เขาทำได้แค่ตะโกนเตือนแล้วรีบวิ่งหนีไป แต่สายไปเสียแล้วสิงโตกระโจนขึ้นมาด้วยความบ้าคลั่งก่อนตาย มันขย้ำคนงานคนแรกจนเละก่อนจะระบายความโกรธใส่คนที่เหลือ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังไปทั่วฟาร์ม แม้แต่เจ้านายผิวขาวก็ไม่รอดพ้นจากกรงเล็บและคมเขี้ยว ทั้งค่ายกลายเป็นทะเลเลือดผู้คนนึกว่าที่นี่จะถูกลืมเลือนไปหลังโศกนาฏกรรม แต่ไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มทหารรับจ้างที่กำลังทำภารกิจก็บังเอิญหลงเข้ามา และพวกเขาก็ได้ตระหนักถึงความจริงอันน่าขนลุก เมื่อเทียบกับศัตรูถือปืนนักล่าแห่งป่าดงดิบนั้นน่ากลัวกว่าหลายเท่า ทหารรับจ้างกลุ่มนั้นนำโดยแซมกำลังซุ่มอยู่นอกฐานของพวกลักพาตัวที่มีซาเลมเป็นหัวหน้า พวกเขามาที่แอฟริกาเพื่อภารกิจเดียว ช่วยเหลือลูกสาวของผู้ว่าการรัฐ แผนการถูกเตรียมมาอย่างรัดกุม คนหนึ่งวางระเบิดที่คลังน้ำมันส่วนทั้งทีมแบ่งกำลังเข้าโจมตี การสนับสนุนการถอนตัวพร้อมแล้ว พวกเขารอแค่ให้ค่ำลงก็จะลงมือทันที ระหว่างลาดตระเวนแซมพบว่าพวกมันไม่ได้แค่ขังตัวประกันไว้ แต่ยังค้างงาช้างและของป่าหายากนี่มันรังโจรชัดๆ ขณะที่ทีมกำลังพักแซมได้รับคำสั่งด่วนจากเบื้องบนให้ลงมือทันที เธอเช็คตำแหน่งตัวประกันอีกครั้งเมื่อยืนยันข้อมูลแล้วแซมจึงสั่งลุย ระเบิดในคลังน้ำมันทำงานเสียงดังสนั่นฉีกความมืดไฟลุกท่วมรุนแรง ทั้งค่ายโกลาหลพวกโจรต่างแตกตื่นพากันดับไฟ ปากก็ด่าทอว่าใครมันกล้าสูบบุหรี่ในคลังน้ำมัน โดยไม่รู้เลยว่าพวกมันติดกับดักของคนนอกเข้าแล้ว อาศัยจังหวะชุลมุนทีมของแซมลอบเข้าไปในบ้านหลังแรกที่คาดว่าเป็นที่ขังตัวประกัน แต่ข้างในว่างเปล่าไร้ร่องรอยไม่มีใครถูกขังอยู่ แซมโมโหที่ข้อมูลผิดพลาดแม้จะรู้ว่าลูกน้องก็แค่คนส่งข่าว ไม่มีเวลาลังเลพวกเขารีบย้ายไปเป้าหมายที่สองทันที เพื่อไม่ให้ถูกจับได้แซมสั่งให้สร้างสถานการณ์ล่อหลอกด้วยการให้ลูกทีมสองคนยิงถล่มจากด้านนอก พวกโจรยิงสวนกลับมาอย่างดุเดือดทันที ซาเลมรู้ตัวว่าค่ายถูกบุกมันสั่งตอบโต้และคว้าปืนมากราดยิงเองด้วยความบ้าคลั่ง ทั้งสองฝ่ายทักทายกันด้วยหากระสุน ระหว่างการปะทะแซมและทีมลอบเข้าไปในบ้านหลังที่สองภาพที่เห็นทำเอาขนลุก ตัวประกันถูกขังอยู่ในกรงเหล็กราวกับสัตว์ หลังเจอลูกสาวผู้ว่าเธอตั้งใจจะพาแค่เป้าหมายออกไป แต่หญิงสาวอีกสองคนกลับร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง พวกเขาไม่ได้อยู่ในภารกิจการช่วยพวกเขาเท่ากับเอาคนทั้งทีมไปเสี่ยงอันตราย แซมลังเลแต่สายตาอ้อนวอนพวกนั้นทำให้ลูกทีมของเธอไม่อาจเมินเฉยได้ สุดท้ายแซมก็พยักหน้าหญิงสาวทั้งสามจึงได้รับการช่วยเหลือออกมา แต่จังหวะนั้นเองซาเลมรู้ตัวว่าเหยื่อถูกชิงตัวไปมันจึงตะโกนลั่นอย่างบ้าคลั่ง มันสั่งให้ลูกน้องล้อมและจุดไฟเผาบ้าน ของที่ฆ่าไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังจะได้ไป ไฟลุกโชนรุนแรงทางออกถูกปิดตายขืนออกไปตอนนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆ แซมรีบแจ้งทีมสนับสนุนว่าช่วยตัวประกันได้แล้ว และขอกำลังเสริมเข้าประชิดทางด้านหลังตัวบ้าน ควันไฟคละคลุ้งตัวประกันตื่นตระหนกจนคุมสติไม่อยู่ แซมตั้งสติปลอบพวกเขาให้สงบแล้วติดระเบิดที่กำแพง พอทีมสนับสนุนแจ้งว่าประจำตำแหน่งแล้ว แซมก็กดระเบิดทันที กำแพงถล่มลงมาทั้งกลุ่มรีบวิ่งฝ่าออกไปกระโดดขึ้นรถแล้วซิ่งหนีไปได้อย่างเฉียดฉิว ซาเลมนึกว่าพวกนั้นตายในกองเพลิงแล้ว แต่เสียงระเบิดทำให้มันเข้าใจทุกอย่าง มันสั่งให้ไล่ล่าทันทีรถสองคันพุ่งทะยานออกไปราวกับลูกธนู แซมรายงานจบภารกิจและนัดเจอทีมทางอากาศที่จุดนัดพบ แต่ยังไม่ทันได้ดีใจทั้งทีมก็เห็นว่ารถของซาเลมกำลังไล่จี้มาติดๆ ทั้งสองฝ่ายปะทะกันท่ามกลางห่ากระสุนที่ปลิวว่อน กระสุนแหวกอากาศพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็วราวกับจะฉีกกระชากอากาศ ไม่มีใครยอมใครต่างฝ่ายต่างทุ่มกำลังพลและอาวุธที่มีทั้งหมด โดยมีเป้าหมายเดียวคือการกำจัดศัตรูให้สิ้นซาก จังหวะนั้นเองเครื่องบินสนับสนุนของทีมแซมก็โผล่มาบนท้องฟ้า แต่ความหวังที่เพิ่งจุดประกายขึ้นก็มอดดับลงทันที ซาเลมอ่านเกมขาดมันตะโกนสั่งลูกน้องให้เอาปืนยิงจรวดมา
Chỉ trong tích tắc hắn bóp cò, quả đạn lao vút.
เพียงเสี้ยววินาทีมันก็เหนี่ยวไกจรวดพุ่งขึ้นฟ้าเข้าเป้าอย่างจัง พอไร้กำลังสนับสนุนทางอากาศทีมของแซมก็ไม่เหลือทางเลือกอื่น นอกจากต้องสู้ด้วยตัวเอง การต่อสู้ทวีความรุนแรงถึงจะใส่เสื้อเกราะแต่พวกเขาก็เสียเพื่อนร่วมทีมคนสนิทไปถึง2คน แต่พวกเขาไม่มีเวลามาเสียใจจำใจต้องทิ้งร่างเพื่อนไว้ข้างทาง แล้วไปต่อเพราะการหยุดรอหมายถึงความตาย เพื่อสกัดการไล่ล่าพวกเขาถอยหนีพลางขว้างระเบิดมือไปด้านหลัง หลังจากพยายามอยู่นานพวกเขาก็ทำลายรถศัตรูไปได้คันหนึ่ง แต่พวกมันก็ยังเยอะเกินไปอยู่ดีซ้ำร้ายรถของพวกเขาถูกยิงยางแตกจนไปต่อไม่ได้แล้ว หมดหนทางแซมจึงสั่งสละรถ ทั้งกลุ่มรีบพาตัวประกันไปหลบหลังซากกำแพงอิฐ แล้วระดมยิงสวนกลับไปกระสุนปลิวว่อนดังห่าฝน แต่แซมรู้ดีว่าขืนยื้อต่อไปแบบนี้ทั้งทีมได้ถูกกวาดล้างแน่ ตอนนั้นเองเธอเห็นหน้าผาอยู่ข้างหน้าข้างล่างเป็นแม่น้ำเชี่ยวกรากแซมจึงตัดสินใจ ทิ้งสัมภาระหนักๆแล้ว เตรียมกระโดดลงแม่น้ำเพื่อหนีตาย ขณะกำลังทำตามแผนสมาชิกผิวสีคนหนึ่งในทีมเกิดฟิวส์ขาดขึ้นมา เขาจะพุ่งออกไปกราดยิงพวกซาเลมเพื่อล้างแค้นให้พี่น้องที่เพิ่งถูกฆ่าตาย โชคดีที่เพื่อนร่วมทีมรั้งตัวเขาไว้ทันเตือนสติว่าต้องรอดถึงจะมีโอกาสล้างแค้น ภารกิจตอนนี้คือหนีออกไปจากที่นี่ทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ในตอนนั้นเองลูกสาวผู้ว่าซึ่งเป็นเป้าหมายภารกิจกลับตื่นตระหนกสุดขีด เธอว่ายน้ำไม่เป็นและไม่กล้ากระโดดลงไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ตัวประกันอีก2คนกระโดดลงไปแล้ว แต่เธอยังยืนตัวแข็งทื่อไม่สนเสียงเรียกใดๆ เวลาเหลือน้อยกระสุนใกล้หมดทีมงานจำต้องทั้งปลอบทั้งบังคับ สุดท้ายพวกเขาต้องใช้ไม้แข็งผลักเธอลงแม่น้ำไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ขณะที่คนกลุ่มสุดท้ายกำลังจะกระโดดแซมสังเกต เห็นลูกน้องสาวของเธอยังยืนอยู่ เธอตัดสินใจอยู่ยิงคุ้มกันเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมหนีไปได้ทัน แซมยังไม่ทันจะได้คัดค้านเสียงปืนจากศัตรูก็ดังระงมขึ้น กระสุนนัดหนึ่งเจาะเข้ากลางหน้าผากเธอร่วงลงไปกองกับพื้นทันที ในแม่น้ำทั้งกลุ่มถูกกระแสน้ำพัดลอยไปไกล พวกเขาตะเกียกตะกายอย่างสิ้นหวังแต่ในที่สุดก็หากันจนเจอ โชคดีที่ไม่มีใครเอาชีวิตมาทิ้งในสายน้ำเชี่ยวนั้น พวกเขาประคองกันขึ้นฝั่งหมดเรี่ยวแรงแต่ยังรอดชีวิต แซมสั่งให้เดินลอดตามแม่น้ำลงไปเพื่อหาจุดติดต่อกับองค์กร หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือออกไปจากดินแดนมรณะแห่งนี้ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่ยังเชื่อมั่นในการนำทีมของแซม สมาชิกคนหนึ่งแสดงความไม่พอใจออกมาตรงๆหาว่าแซมพาคนทั้งทีมมาลงนรก และเขาไม่ยอมรับการถูกสั่งการโดยผู้หญิง ถึงกระนั้นท่ามกลางป่าเขาอันตรายเขาก็รู้ดีว่าการแยกตัวตอนนี้คือการฆ่าตัวตาย หลังจากเพื่อนร่วมทีมเกลี้ยกล่อมเขาจึงจำใจเดินตามไปต่อ จากนั้นทีมของแซมก็เดินทางต่อเพราะพวกเขายังอยู่ในเขตอันตราย แซมจึงไม่อนุญาตให้หยุดพักแม้แต่นาทีเดียว แต่ทุกคนเหนื่อยล้าเกินทนจึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้น ทันใดนั้นจระเข้ยักษ์ย้ายก็โผล่พรวดขึ้นมาจากแม่น้ำขุ่นคลักด้านหลัง ท่ามกลางเสียงน้ำแตกกระจายมันพุ่งเข้าใส่หญิงสาวราวกับลูกธนูมีชีวิต สมาชิกที่อยู่ใกล้มีปฏิกิริยาไวมากชักปืนยิงรัวใส่สัตว์ร้ายตัวนั้น แต่กระสุนเล็กๆแทบไม่ระคายผิวของมันเลย เพียงชั่วพริบตาสิ่งที่เหลืออยู่คือผิวน้ำที่ย้อมด้วยสีเลือดและความเงียบงัน ภาพนั้นทำให้ความกลัวลุกลามเหมือนโรคระบาด ไม่มีใครกล้าคิดเรื่องพักอีกต่อไป ทุกคนต่างอยากไปให้พ้นจากแม่น้ำมรณะนี้ให้เร็วที่สุดก่อนจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป หลังลากสังขารเดินมาหลายชั่วโมงพวกเขาก็เห็นพื้นที่คล้ายฟาร์มร้างอยู่ข้างหน้า มันเงียบสงัดจนน่าสงสัยไร้เงาผู้คน เพื่อความปลอดภัยแซมสั่งให้สองคนล่วงหน้าเข้าไปสำรวจก่อน ส่วนคนที่เหลือให้ซุ่มรออยู่ด้านนอก ระหว่างรอชายผิวดำพูดเสียงเครียดว่าซาเลมเป็นคนโหดเหี้ยมมันจะไม่มีวัน ยอมปล่อยลูกสาวผู้ว่าไปง่ายๆแน่ เพราะแค่มีเธออยู่ในกำมือมันจะได้อภิสิทธิ์ที่เงินซื้อไม่ได้ นี่ไม่ใช่เวลามาฉลองแต่เป็นเวลาต้องเตรียมใจรับมือกับสิ่งเลวร้ายที่สุด หน่วยลาดตระเวนสองคนกลับมารายงานว่าข้างในเป็นบ้านร้างไม่พบร่องรอยคนอาศัยอยู่ เมื่อทั้งกลุ่มเข้าไปข้างในฟ้าก็มืดลงพอดี ชั่วขณะหนึ่งทุกคนต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก คิดว่าในที่สุดก็หาที่พักปลอดภัยสำหรับค้างคืนได้แล้ว แต่ไม่มีใครรู้เลยว่านับตั้งแต่วินาทีนั้นฝันร้ายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นนักฆ่าเงียบแห่งผืนป่า บ้านที่พวกเขาเข้ามาคือที่ที่เมื่อ2 วันก่อนพวกนักล่าสัตว์ถูกฝูงสิงโต ที่หลุดจากกรงขย่ำจนเลยไม่เหลือรอดเลยสักคน เมื่อเข้าที่เข้าทางแล้วทุกคนก็รู้ทันทีว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ส่วนอุปกรณ์สื่อสารกับภายนอกทั้งหมดก็พังเสียหายเพราะจมน้ำ สิ่งเดียวที่ยังใช้การได้คือวิทยุสื่อสารระยะใกล้ แซมรีบจัดแบ่งหน้าที่ในทีมใหม่ทันที เธอไปสำรวจรอบๆกับเจ้าหนุ่มคราว หนุ่มผิวสีกับไมค์รับผิดชอบดูแลวงนอก คนเจ็บสองคนรออยู่ในบ้านเฝ้าสองสาวและทำแผล หลังจากปฐมพยาบาลเสร็จพวกเขาก็แบ่งเสบียงแห้งที่เหลืออยู่กินกัน เพื่อฟื้นฟูเรี่ยวแรงที่หมดไปจากความตื่นตระหนกและการเสียเลือด สองสาวพิงกันแล้วพลอยหลับไป ข้างนอกนั่นหนุ่มผิวสีกับไมค์ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆระหว่างทาง เขาเล่าว่าเคยอาศัยอยู่ในแถบนี้ก่อนที่พวกซาเลมจะเข้ามาแย่งชิงที่ดินปล้นทรัพยากรและบีบให้ชาวบ้านต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด ความแค้นนั้นทำให้เขามุ่งมั่นที่จะสังหารซาเลมด้วยมือตัวเองสักวันหนึ่ง อีกด้านหนึ่งแซมกับเจ้าหนุ่มคราวตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างรอบๆอย่างระมัดระวัง ในบ้านหลังเล็กพวกเขาเจอสถานีส่งสัญญาณแต่ไม่มีไฟก็เลยไร้ประโยชน์สิ้นเชิง หากต้องการกู้ระบบสื่อสารพวกเขาต้องหาเครื่องปั่นไฟให้เจอ เมื่อย้ายไปดูอาคารข้างๆทั้งคู่ก็รู้ว่าที่นี่เคยเป็นคอกขังสัตว์ป่า กรงเหล็กว่างเปล่าพื้นดินถูกขุดเจาะเป็นหลุมลึก เป็นสัญญาณชัดเจนว่าพวกสัตว์แหกกรงนี้ออกไปเอง ทั้งสองยังไม่ตระหนักถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา แถมยังพูดติดตลกว่าคงเป็นแค่หนูยักษ์ย้ายก็ได้ แต่พอตรวจสอบไปถึงโรงจอดรถพวกเขาก็เจอรอยเลือดแห้งเป็นทางยาว บนตัวรถเหมือนมีใครถูกฆ่ากระทันหันแล้วถูกลากตัวไป ยิ่งเดินลึกเข้าไปความรู้สึกไม่ปลอดภัยยิ่งชัดเจนเมื่อภาพตรงหน้าคือโรงเชือดที่มีหนังและกระดูกสิงโตกับเสือแขวนอยู่เต็มไปหมด เจ้าหนุ่มคราวบอกว่าของพวกนี้เป็นที่ต้องการมากในตลาดมืด พวกนักลักลอบล่าสัตว์เลย พร้อมจะฆ่าล้างบางทุกอย่าง ไม่ใช่แค่หนังสัตว์ที่ยังใหม่ พวกเขายังเจอศพแข็งทื่ออีกสองศพบนพื้น บาดแผลแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ตอนนี้เองที่แซมเริ่มเข้าใจว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เธอตัดสินใจถอยและแจ้งให้ทีมของไมค์ระวังตัวให้ดีแต่ทันทีที่แซมกลับมาเจ้าหนุ่มคราวก็หายไปแล้ว บนพื้นเหลือเพียงไฟฉายตกอยู่แซมตะโกนเรียกเขาอย่างสิ้นหวัง แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือความเงียบอันน่าขนลุก เมื่อเดินลึกเข้าไปในความมืดเธอพบเขานอนแน่นิ่งลำคอถูกกัดจนเหวอวัด ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำก็ดังมาจากพุ่มไม้ แซมเงยหน้าขึ้นและเผชิญหน้ากับสิงโตตัวหนึ่งที่กำลังจ้องเขม็งมาที่เธอ มันทำท่าจะพุ่งเข้ามาแต่กระสุนชุดของแซมทำให้มันชะงักและหายไปในความมืด เสียงปืนทำให้ทั้งกลุ่มแตกตื่นในบ้านทุกคนรีบพาหญิงสาวสองคนไปซ่อนตัว ชายสองคนแยกย้ายกันตรวจสอบหนุ่มจีนแม้จะเจ็บน้อยกว่าแต่ก็อาสาออกไปข้างนอก ในขณะที่จอห์นคอยเฝ้าตัวประกันอยู่ข้างใน ขณะกำลังสำรวจสวนหลังบ้านเขาบังเอิญเจอฝูงช้างป่าเดินผ่านเงียบๆในความมืด เล่นเอาเขาแทบช็อกตายแต่โชคดีที่พวกมันแค่เดินผ่านไป ยังไม่ทันหายตกใจเสียงสิงโตคำรามก็ดังขึ้นจากด้านหลัง และก่อนที่จะทันได้หันกลับไปเสือตัวหนึ่ง ก็พุ่งจากความมืดเข้าขย่ำเขา เสียงกรีดร้องโหยหวนทำให้จอห์นรีบพุ่งออกไป หนุ่มจีนโชคดีกว่าเจ้าหนุ่มคราวแต่แขนของเขาถูกฉีกเป็นแผลลึกเลือดไหลไม่หยุด แซมและทีมของไมรีบรวมตัวกันพาเขาเข้าไปปฐมพยาบาลในบ้าน ไม่มีอุปกรณ์การแพทย์นอกจากมอร์ฟีนเข็มเดียวทั้งกลุ่มต้องช่วยกันยื้อชีวิตเขาไว้
Với sự sống, có lúc tưởng như anh đã không
บางช่วงนึกว่าเขาจะไม่รอดจนกระทั่งเสียงตะโกนลั่นของเพื่อนดังขึ้น มันดึงสติเขากลับมาท่ามกลางเสียงหัวเราะและคราบน้ำตาแห่งความเหนื่อยล้า และความตื่นตระหนกหลังจากห้ามเลือดให้หนุ่มจีนได้ชั่วคราว ทั้งกลุ่มต้องเผชิญกับความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่า นั่นคือถ้าไม่รีบติดต่อศูนย์เพื่อพาเขาออกไปจากที่นี่ เขาคงรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้แน่ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังดิ้นรนหาทางรอดภัยร้ายก็คืบคลานเข้ามาล้อมไว้ ร่องรอยของพวกซาเลมปรากฏขึ้นรอบบ้านแสดงว่าพวกมันแกะรอยตามพวกเขามาติดๆ ข้างนอกนั่นในความมืดของป่าดิบฝูงสิงโตยังคงซุ่มรออย่างเงียบเชียบ รอคอยจังหวะเวลาที่จะเปลี่ยนทั้งกลุ่มให้กลายเป็นเหยื่อ แซมเรียกทุกคนมาประชุมด่วนเพื่อวางแผนรับมือ แต่พอเช็คกระสุนบรรยากาศก็ตึงเครียดขึ้นทันที ทั้งทีมเหลือกระสุนแค่5นัด น้อยเกินกว่าจะรับมือได้ทั้งกลุ่มติดอาวุธและนักล่าแห่งป่าใหญ่ แม้แต่หนุ่มผิวสีที่โตมาในแถบนี้และเข้าใจนิสัยสิงโตดีกว่าใคร ก็ยังยอมรับว่าเขาไม่เคยฆ่าสิงโตเลยสักตัวในชีวิต ทุกอย่างดูเหมือนจะมาถึงทางตัน ความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นคำตัดพ้อ แต่ไม่ใช่กับแซมเธอไม่ยอมให้ตัวเองและทีมต้องยอมแพ้แบบนั้น แซมยืนยันว่ายังมีทางรอด เพราะถ้าที่นี่มีสถานีส่งสัญญาณก็ต้องมีเครื่องปั่นไฟอยู่แถวนี้แน่ๆ ที่มันไม่ทำงานก็น่าจะเป็นเพราะเชื้อเพลิงหมด ตอนนี้พวกเขาต้องหาเครื่องปั่นไฟและน้ำมันเพื่อเดินระบบใหม่ ต้องทำแบบนั้นพวกเขาถึงจะมีโอกาสเรียกกู้ภัยและออกไปจากขุมนรกนี้ได้ แซมไม่รอช้าใช้มีดเหลาไม้ทำหอกหยาบๆขึ้นมาสองเล่ม แล้วรีบแบ่งหน้าที่ทันทีชายผิวดำรับหน้าที่ลาดตระเวนรอบๆ จอห์นขึ้นไปบนหอสังเกตการพร้อมกล้องส่องทางไกลเพื่อเฝ้าระวังและนำทาง ส่วนแซมกับไมค์จะไปหาเครื่องปั่นไฟและเชื้อเพลิง ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเงียบเชียบท่ามกลางความตึงเครียด จอห์นยืนอยู่ข้างบนเพ่งมองฝ่าความมืดเตรียมส่งสัญญาณหากสิงโตโผล่มา เขาเห็นผ่านกล้องส่องทางไกลว่ามันกำลังซุ่มอยู่ไม่ไกลนัก และเตือนได้ทันเวลาให้แซมกลับมายืนนิ่งกลั้นหายใจรอให้มันไป แต่จังหวะนั้นเองแบตเตอรี่กล้องส่องทางไกลก็หมดและดับไป ตอนที่จอห์นรีบเปลี่ยนถ่านเพื่อให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เงาของสิงโตก็หายไปแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงความมืดที่เงียบสงัดจนน่ากลัว แซมกับไมค์จำใจต้องไปต่อแยกย้ายกันค้นหาด้วยความเครียดถึงขีดสุด ในที่สุดแซมก็เจอเครื่องปั่นไฟส่วนไมค์ก็เจอถังน้ำมันที่เหลืออยู่ ขณะที่แซมและไมค์กำลังพยายามสตาร์ทเครื่องปั่นไฟ จอนที่อยู่ข้างบนก้มลงซ่อมกล้องส่องทางไกลแต่เผลอทำถ่านตกลงพื้น เขาคลำหาในความมืดและวินาทีที่กล้องกลับมาใช้การได้ เจ้าสิงโตก็พุ่งเข้ามาเหมือนฝันร้ายที่มีชีวิต ในการต่อสู้ที่สิ้นหวังจอนไม่มีโอกาสตอบโต้พละกำลังอันมหาศาลนั้นได้เลย ความตายคืบคลานเข้ามาในจังหวะเดียวกับที่เครื่องปั่นไฟคำรามดังขึ้น ความหวังยังไม่ทันจุดติดข่าวร้ายก็ถาโถมเข้ามา เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งหนีไม่พ้นกรงเล็บของสัตว์ร้าย สมาชิกในทีมค่อยๆล้มตายไปทีละคนด้วยกรงเล็บของอสุรกายตัวนั้น แซมรู้ดีว่าถ้าไม่จบเรื่องนี้จะไม่มีใครรอดชีวิต เธอกับไมเคิลไปที่สถานีสื่อสาร เพื่อโทรหาองค์กรแต่กลับได้รับเพียงความเมินเฉย ผู้บัญชาการแจ้งว่าจะส่งคนมาช่วยได้ก็ต้องรอเช้าวันพรุ่งนี้ ราวกับว่าชีวิตของพวกเขาทั้งกลุ่มไม่มีค่าให้ใส่ใจ แซมกำหมัดแน่นด้วยความโกรธจนตัวสั่น เพราะรู้ว่ายากที่จะยื้อไว้ได้ถึงเช้า เพื่อไม่ให้ทุกคนตื่นตระหนกไปมากกว่านี้แซมจึงจำใจต้องโกหก บอกว่าสถานการณ์ยังคุมได้และจะได้รับการช่วยเหลือในเช้าพรุ่งนี้ แต่คำโกหกก็ถูกเปิดโปงอย่างรวดเร็ว เมื่อทุกคนรู้ว่าพวกซาเลมกำลังตามล่าพวกเขาตลอดคืน ขืนรอถึงเช้าหนทางรอดแทบจะเป็นศูนย์ ซาเลมไม่ต้องการเงินค่าไถ่สิ่งที่มันต้องการคือใช้ลูกสาวของผู้ว่า เพื่อบีบบังคับเอาอภิสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เมื่อเห็นว่าชายผิวดำรู้นิสัยซาเลมดีเกินไปทุกคนจึงหันมาคาดคั้นเขา เมื่อปิดบังต่อไม่ไหวเขาจึงสารภาพว่าเคยทำงานให้มันมาก่อนเลยรู้ตื้นลึกหนาบาง ชายผิวดำเล่าความจริงอันขมขื่นทั้งน้ำตา เขาถูกบังคับให้ทำงานรับใช้ซาเลมไม่อย่างนั้นลูกเมียและครอบครัวจะถูกฆ่า ในที่สุดเขาก็ทนความโหดร้ายไม่ไหว เขาหนีออกมาและราคาของอิสรภาพนั้นคือชีวิตของทุกคนในครอบครัวเขา เมื่อเขาจากมาซาเลมส่งคนไปฆ่าล้างโคตรปล่อยให้เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ เรื่องราวนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง แต่อลิซาลูกสาวผู้ว่าเอ่ยถึงความชั่วร้ายของซาเลมด้วยความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย เธอเล่าถึงวันที่พวกมันบุกเข้ามาในห้องเรียนแล้วฆ่าทุกคนตายทีละคน ต่อหน้าต่อตาเธอทิ้งรอยแผลในใจที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ บนตัวเธอยังมีรอยแผลเป็นมากมายร่องรอยของขุมนรกที่เธอรอดมาได้ ด้วยความรู้สึกผิดชายผิวสีจึงตัดสินใจออกไปเฝ้ายาม เตือนให้ทุกคนระวังตัวแต่พอเขาไปทุกคนพยายามงีบหลับโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ไม่หาปืนเจอจะเอามาอวดแซมแต่สิงโตก็กระโจนจากความมืดเข้าใส่เขา
Bất ngờ lao ra, vồ thẳng vào anh, Sam lập tức.
แซมพุ่งเข้าไปทันทีพยายามล่อความสนใจสัตว์ร้ายเพื่อช่วยไมค์ หลังยื้อยุดกันอย่างระทึกสิงโตก็ปล่อยเขาแล้ว หันมาพุ่งใส่แซมแทน เมื่อรู้ว่าภัยมาถึงตัวแซมพุ่งตัวสไลด์เข้าไปใต้ท้องรถราวกับลูกธนู ช่องว่างแคบๆพอให้เธอซ่อนตัวสัตว์ไร้คลั่งแค่ไหนก็มุดเข้ามาไม่ได้ มันเดินวงเวียนอยู่ข้างนอกดวงตาลุกวาวจ้องเขม็งที่รถ รอแค่แซมเผลอโผล่ออกมามันจะตะครุบเหยื่อทันที ขณะเดียวกันคนของซาเลมก็กระชับวงล้อมเข้ามาเริ่มบุกโจมตี บรรยากาศตึงเครียดจนแทบขาดใจขณะที่แซมยังติดอยู่ในเกมแมวไล่จับหนู ระหว่างความเป็นความตายกับสัตว์ร้ายจู่ๆก็มีเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ สองสาวข้างในตื่นตระหนกสุดขีดวิ่งหนีออกมาตามสัญชาตญาณ ต่างคนต่างวิ่งไปคนละทิศละทางด้วยความหวาดกลัว แรงระเบิดทำให้สิงโตตกใจวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึก เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงปืนและกลิ่นดินปืน ไมค์รีบส่งสัญญาณบอกแซมว่าคนของซาเลมมาแล้ว พวกเขาต้องพร้อมรับมือการต่อสู้ที่ไร้ความปราณี ถึงแม้ในมือแทบจะไม่มีอาวุธเหลืออยู่เลย ทั้งคู่รู้ดีว่านาทีนี้ไม่เหลืออะไรให้เสียอีกแล้ว ทางเลือกเดียวคือสู้จนลมหายใจสุดท้าย พอศัตรูกลุ่มแรกบุกเข้ามาใหม่ก็ยิงร่วงไป2-3คน เปิดช่องว่างช่วงสั้นๆให้แซมพุ่งไปคว้าอาวุธจากศพ ขณะที่อลิซายังตัวสั่นด้วยความกลัว แซมโผล่มาทันเวลาสั่งให้เธอหลบอยู่ในห้องห้ามทะเลอะทะล่าออกไป จากนั้นแซมก็รีบกลับไปช่วยสาวผมแดง แต่พอเธอถูกเจอตัวและสมุนของซาเลมกำลังจะลงมือฆ่า แซมก็พุ่งมาจากด้านหลังปาดคอมันด้วยมีดอย่างเลือดเย็น อีกคนยกปืนขึ้นเล็งแต่หญิงสาวคว้ากระบอกปืนบิดเบี่ยงทิศทางได้ทัน แล้วจัดการปลิดชีพมันทันที ไม่หยุดแค่นั้นเธอคว้าปืนมารัวกระสุนสั้นๆแต่อย่างแม่นยำทำให้พวกที่เหลือรอด แซมทรุดลงกับพื้นแต่ก็รีบพาเธอกลับไปที่ห้องสื่อสารทันที พร้อมออกคำสั่งกับทั้งคู่ ห้ามออกไปจากที่นี่เด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สองสาวทำตามพยายามเอาของหนักมาขวางประตูไว้เพื่อกันศัตรูเข้ามา แต่ตอนนั้นเองอลิสาก็ตัดสินใจทำสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างเธอพูดว่า การเอาแต่หนีมีแต่จะทำให้ตายไปพร้อมความกลัวถ้าอยากรอดก็ต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อทวงชีวิตตัวเองคืนมาเพื่อนของเธอลังเลครู่หนึ่ง ก่อนจะเข้าใจแล้ว ทั้งคู่ก็ตัดสินใจออกจากที่ซ่อน ยอมเผชิญหน้ากับอันตรายข้างนอกตรงๆ ไม่แม้จะบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังฝืนสู้จนแทบหมดแรง จังหวะที่ศัตรูกำลังจะยิงปลิดชีพเขาชายผิวสีก็โผล่มาช่วยทันเวลา เขาจัดการมันร่วงตรงนั้นทั้งสามคนพุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างไม่คิดชีวิต ไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่มีเพียงสัญชาตญาณเอาตัวรอดเท่านั้น แต่พอออกมาได้ไม่นานสองสาวก็ต้องเจอกับการระดมยิงอย่างหนัก จนทำเอาสติแตกต่างคนต่างวิ่งหนีหาที่ซ่อน อลิสาวิ่งเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งพยายามลากตู้เย็นมาขวางประตูแต่ก็เปล่าประโยชน์ พอศัตรูพังเข้ามาได้มันก็พุ่งเข้ามาจะจับเป็นเธอไปให้ซาเลม เธอคว้าของมีคมใกล้มือแล้วรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี กระหน่ำแทงสวนกลับไปจนมันล้มลงจมกองเลือด อีกด้านหนึ่งชายผิวสีแอบสะกดรอยตามศัตรูไปเงียบๆท่ามกลางแมกไม้ สายตาจ้องเขม็งไปที่คนที่ฆ่าครอบครัวเขาเขายิงเก็บไปหนึ่งคน ส่วนไอ้คนชั่วตัวการหลักเขาตั้งใจจะลงมือฆ่ามันด้วยมือตัวเอง ทั้งคู่ทิ้งปืนแล้วพุ่งเข้าแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ไอ้หน้าขนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเมื่อเห็นคนที่นึกว่าตายไปแล้วมายืนอยู่ตรงหน้า มั่นใจว่าวันนี้จะส่งมันลงนรกไปอีกรอบ ร่างทั้งสองปะทะกันราวกับสัตว์ป่าที่จนตรอก พอไอ้หน้าขนพูดถึงลูกทั้งสองคนที่ตายไปความแค้นในใจเขาก็ปะทุขึ้นมา แต่จังหวะนั้นเองเขากลับพลาดท่าโดนแทงเข้าที่ท้องอย่างจัง มันกดตัวเขาลงกับพื้นเตรียมจะปลิดชีพแต่เสียงปืนก็ดังขึ้นจากด้านหลัง กระสุนของแซมทำให้มันหมดทางสู้ ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายชายผิวสีลั่นไกเจาะกะโหลกศัตรูเพื่อปิดบัญชีแค้น สางความแค้นที่แบกรับมาตลอดได้สำเร็จ แต่พิษบาดแผลทำให้เขาไปต่อไม่ไหวแซมจำใจต้องทิ้งเขาไว้ เธอวิ่งหนีไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวังไม่นานนักลูกน้องของซาเลมก็ตามมาทัน พวกมันกราดยิงใส่ชายผิวสีจนเสียชีวิต อีกด้านหนึ่งของสมรภูมิหนุ่มชาวจีนแม้จะเจ็บหนักแต่ก็พยายามลากสังขารออกมา เขาไปหาไม้ที่นั่งพิงกำแพงผุพังอยู่ ทั้งคู่หมดสภาพไม่เหลือแรงจะสู้ต่อแล้ว หนุ่มชาวจีนเปรยขึ้นมาว่าเขาอยากให้มนุษย์และสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมเหมือนเมื่อหลายพันปีก่อนแต่พวกเขารู้ดีกว่าใครว่ามนุษย์นี่แหละคือสิ่งมีชีวิตที่โลภและโหดร้ายที่สุด ทั้งคู่ยังคงสงสัยว่าทำไมสิงโตตัวเมียตัวนั้น ถึงไม่หนีไปแต่กลับยังวงเวียนอยู่แถวนี้ ยังไม่ทันจะได้คำตอบคนของซาเลมก็โผล่มาตรงหน้าพวกเขาซะก่อน ไร้เรี่ยวแรงจะสู้ต่อและไม่เหลือความหวังใดๆ ไมและเพื่อนเลือกที่จะปล่อยวางนั่งพิงกันรอความตายอย่างสงบ คำเพลงคุ้นหูเบาๆราวกับเป็นคำบอกลา ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังกึกก้องไปทั่ว สิงโตตัวเมียพุ่งออกมาดั่งพายุจัดการขย่ำพวกมันคนหนึ่งตายคาที่ในพริบตา พวกที่เหลือต่างแตกตื่นวิ่งหนีตาย ไม่คิดชีวิตโดยไม่กล้าหันกลับมามอง เมื่อเสียงปืนสงบลงชายชาวจีนก็สิ้นลมหายใจในอ้อมแขนของไมทิ้งให้เขาอยู่ลำพังบนเส้นด้ายบางๆระหว่างความเป็นและความตาย แม้ร่างกายจะหมดแรงแต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของไมกลับลุกโชนขึ้น เขาพยายามลากสังขารออกไปเก็บปืนศัตรูมาเตรียมยิงทุกคนที่กล้าเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นไมก็ได้ยินเสียงร้องแผ่วเบาดังออกมาจากบ้านใกล้ๆ เมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาต้องตะลึงเมื่อพบลูกสิงโตกำลังตัวสั่นอยู่ในมุมมืด เขาจึงเข้าใจว่าทำไมแม่สิงโตถึงไม่ยอมไปไหนอีกด้านหนึ่งแซมกำลังสู้อยู่กลางวงล้อมศัตรูระดมยิงกดดันพลางหาทางเข้าประชิดตัวสองสาว หญิงสาวผมแดงที่กำลังตื่นตระหนกถูกหัวหน้าพวกมันจับตัวได้ มันเอาปืนจ่อบังคับให้เธอตามไปถ้ายังไม่อยากตาย มันลากเธอมาต่อหน้าแซมแล้วยื่นข้อเสนออย่างเลือดเย็น ว่าถ้าแซมไม่ส่งตัวลูกสาวผู้ว่ามาผู้หญิงคนนี้จะต้องตายทันที แซมเหลือบไปเห็นเงาของแม่สิงโตซ่อนอยู่ในความมืด แผนการบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวเธอทันที เพื่อรักษาชีวิตสาวผมแดงแซมแกล้งทำเป็นยอมตกลง โดยบอกว่าจะพาอลิซามาแลกเปลี่ยนหัวหน้าพวกมันหลงเชื่อจึงปล่อยแซมไป เมื่อกลับไปที่สถานีสื่อสารแซมกลับไม่เจออลิซา เธอวิ่งออกมาแล้วเจอหญิงสาวกำลังขวัญเสียเพราะเพิ่งฆ่าคนไป แซมปลอบอลิซาให้สงบลงแล้วรีบบอกแผนการ จากนั้นก็ย้อนกลับไปพาหัวหน้าพวกมันไปยังบ้านเป้าหมาย ทันทีที่ทั้งสองก้าวเข้าไปในบ้านอลิซากับสาวผมแดงก็รีบปิดประตูดังปัง แล้วลงกลอนแน่นหนาจากด้านนอก โจรเรียกค่าไถ่ตะโกนอย่างบ้าคลั่งโอ้อวดว่ามันยังมีพวกอีกเยอะ และไม่กลัวใครหน้าไหนแต่เสียงตะโกนยังไม่ทันขาดคำแม่สิงโตก็ปรากฏตัวขึ้นดูเหมือนมันจะได้กลิ่นเลือดพวกพ้องบนตัวเขา เพียงไม่กี่วินาที มันก็พุ่งเข้าขย่ำเขาจนตายอย่างไร้ความปราณีแล้ว หันมาทาง แซมเหมือนจะโจมตีแต่จังหวะนั้นเสียงจากภายนอกก็ดึงความสนใจมันไป มันพังประตูพุ่งออกไปหาลูกๆที่ไมเพิ่งพามาส่ง เมื่อเห็นลูกปลอดภัยมันก็ละทิ้งความแค้นแล้ว พาลูกเดินหายเข้าไปในป่าลึก ภาพความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกทำเอาผู้รอดชีวิตในทีมของแซมกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์ความรักของแม่ก็ยังเป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดเสมอ เมื่อรุ่งสางมาเยือนเครื่องบินกู้ภัยก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เพื่อรับผู้รอดชีวิตออกไปจากนรกบนดินแห่งนี้ หนังเรื่องนี้สื่อข้อความอันลึกซึ้งว่ามนุษย์ต่างหากคือภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดของธรรมชาติ เมื่อความโลภและความรุนแรงนำไปสู่การเข่นฆ่าทั้งเผ่าพันธุ์เดียวกันและสรรพสัตว์ หนังยังเตือนใจเราว่ามีเพียงการเคารพและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนเท่านั้น มนุษย์ถึงจะหลุดพ้นจากโศกนาฏกรรมที่ตนเองเป็นผู้ก่อขึ้นได้ ฉากนี้ก็ถือว่าเป็นตอนจบของเรื่องแล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ออกมาอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่